สวัสดีครับ ตรงนี้กิตติชัยฟาร์มครับ ฟาร์มขายพันธุ์ปลา นะครับ นี่ปลาหมอนะครับ ที่เราเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เกิดจากปลาหมอ หลายรุ่นนะครับบ่อนี้ โอ้ นะครับ ให้ดูเลยครับผม ปลา ให้อาหารบ้างไม่ให้บ้างนะครับ แต่ตอนเด็ก2 เดือนแรกให้นะครับ สิ้นเดือนนี้ น่าจะครบ5 เดือนครับ นะครับหนีน้ำท่วม1 เดือนนะครับ ให้บ้างไม่ให้บ้างอีก1 เดือน2 เดือนนะครับ อันนี้เดือนที่3เพิ่งกลับมาให้อาหารเต็มที่นะครับ ตัวก็กำลังป้อมสวย ครับ ไซส์นี้ก็ประมาณ5 ตัวโล ครับ ครับ อันนี้ใหญ่ที่สุดในรุ่นนะครับกินเก่ง เฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่6 ตัวโล เยอะเลยเสมอเสมอเลยครับ ให้บ้างไม่ให้บ้าง นะครับ วันนี้เราจะคัดไปลงกระชังนะครับ ไปขุนต่อนะครับเพื่อทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้เราล้างบ่อเรียบร้อยแล้ว นะครับ ท่านใดสนใจลูกพันธุ์ปลาหมอนะครับ ติดต่อได้ที่ 065-593-5294 ครับ กิติชัยฟาร์มอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาหมอ แห่งเดียวในท่าตูมครับ สวัสดีครับ